หนูอยากใกล้ชิดพี่ฟ้าโดยที่หนูไม่ต้องรู้สึกอึดอัด
ทรมานไปทั้งหัวใจ
แล้วก็
ทุกครั้งที่เราได้ชิดใกล้
อยากแกล้งเล่นกับพี่ฟ้าได้เหมือนคนอื่นๆเขาบ้างอะไรเงี้ย หนูก็อยากเป็นน้องที่น่ารักของพี่ฟ้าอยู่แม้ว่ามันจะมีเรื่องที่อะไรเข้ามาก็ตามอะไรเงี้ยหวังว่าในปีต่อไปนะ2
ความจริง ไม่ได้ ได้แต่เก็บ
ปีต่อจากนี้หรือว่า จนกว่าจะหมดสัญญาก็อยากจะให้แบบ
เธอจะรู้
รักกันมากกว่านี้ไง
ใจ ได้โปรดมองในตาฉันมองที่ตรงนั้นเธอคงพอเข้าใจ สิ่งที่เธอได้มองเห็นคนที่เธอเห็นช้ำไปทั้งใจ อยากให้เธอได้ยินเสียงในหัวใจว่ามันรักเธอแค่ไหนแต่ก็ไม่รู้ต้องทำยังไงเธอ ได้รับฟังอยากให้เธอได้ยินทุกความรู้สึกส่วนลึกใน ใจของฉันว่ารักเธอ รักเธอคนเดียวแต่ฉัน ไม่รู้จะพูดอย่างไร